มีหลายคนถามมาว่าตอนนี้เพิ่งขึ้นไลฟ์สดใหม่เลยค่ะเจ้าแม่ไอทีทำยังไงดีเวลาจะรีเซ็ตเป้าหมายใหม่ เวลาคนส่งของขวัญมาให้ครบเป้าหมายแล้วเนี่ย จะต้องกดยังไงทำยังไงเลือกยังไงได้เลยเดี๋ยวนี้จะทำให้ดูนะ เอาของไลฟ์สดนี่แหละมาทำให้ดู แต่ก่อนอื่นเลยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดหัวใจและกดติดตามช่องเจ้าแม่ไอทีไว้ก่อนนะ เพื่อจะได้ไม่พลาดเทคนิคและเคล็ดลับดีๆแบบนี้ไปดูกันเลยจ้าหมายเราครบแล้วให้เราจิ้มที่เป้าหมายทีหนึ่งนะคะ ตรงหน้าจอตรงนี้มันจะขึ้นนะคะ มันจะขึ้นแล้วให้เรารีเซ็ตเป้าหมายใหม่ ตอนนี้ยังไม่มีใครจะเปย์ของใหญ่ใช่ไหมคะ ให้เราเลือกแค่1เหรียญก็พออะไรก็ได้นะคะ งั้นกูเลือกไอศครีมที่100เหรียญตรงนี้100เหรียญนะคะ แล้วก็กดยืนยันไปเลยนะคะ นี่คือการรีเซ็ตเป้าหมายใหม่ ถ้ามันถึง100เมื่อไหร่เราก็มาจิ้มทีหนึ่งแล้วก็มากดแก้ไขตรงนี้นะ ตรงนี้นะโอเคไหมอ่ะ ตอนนี้ครูรีเซ็ตใหม่แล้วนะคะ รู้แล้วใช่ไหมคะว่าเราจะต้องตั้งเป้าหมายยังไง รีเซ็ตยังไง กลางไลฟ์สด ใครชอบเคล็ดลับข้อมูลดีๆแบบนี้ อย่าลืมพิมพ์คอมเมนต์มาบอกเจ้าแม่ไอทีกันบ้าง แล้วก็อย่าลืมแชร์ไปบอกคนที่ยังไม่รู้นะคะ ไลฟ์สดวันนี้เราต้องเป็นมืออาชีพระดับหนึ่งเลย ถ้าเราเพิ่งขึ้นไลฟ์ก็อย่าทำให้เขารู้ว่าเราเป็นมือใหม่ โอเคไหม